ไป ใช่ ขึ้นยังเนี่ย ใส่มันหอยเลยครับ ขนาดเทเลยครับ พอก่อนครับผัดไป ผัดไปครับผัดไปก่อน เอาไข่มาใส่เลยก็ได้ ครับ ตะหลิวช่วยปาดลงไป โอเควางจาน ผัดไปผัดไป กลับขึ้นกลับลง ก็ท่าดี เร่งไฟสักนิดหนึ่งเร่งไฟขึ้นมาสักนิดหนึ่ง เร่งไฟสักนิดหนึ่ง พอเยอะไปแล้ว กลับไปกลับมา กลับไปกลับมา น้ำปลามันหยอดสักนิดนึงไม่ต้องเยอะนะน้ำปลา สามจึ๊ก พอก่อนเดี๋ยวมันเค็ม ผัดไป ผัดเลยผัดเลย ผัดให้ทั่วให้ไวครับผัดให้ไว ผัดให้ทั่วผัดให้ไว นี่ลงไฟให้สุดเลย สุดล่างล่างล่างสุดเลย ทีนี้ ชิมก่อนว่ามันเค็มมากหรือยัง อร่อยยังเค็มไหมครับ กำลังดีไหม
ฟังดี
กำลังดีอ่ะผัดไปผัดไปเอาวางช้อน ไวเร็วไวเร็ว ผัดผัดผัดจะไหม้ติดกระทะไหม แซะก้นขึ้นมา ทีนี้เร่งไฟขึ้นเร่งไฟขึ้น เอาไปเอากะเพรามาใส่เลย จับยุ่มใส่ลงไปยุ่มใส่ลงไป ผัดทีนี้ผัด
ใส่น้ำด้วย
ไม่ต้องใส่แล้ววางเลยผัดเลย ผัดเลยปุ๊บปุ๊บเลยผัดให้ทั่ว ให้ทั่วให้ไวกลับเร็วๆกลับเร็วๆกลับไปกลับมาให้ผักตับกรอบปุ๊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 บ เอาละตอนนี้แหละเป็นอันเสร็จ ตักใส่จานจานเมื่อกี้จานที่ใส่ไข่มาใส่เลยปิดไฟเลยปิดไฟปุ๊บ ตักใส่จานจานนู้นจานนู้นจานนู้นจานที่ใส่ไข่มันใส่ได้ ไม่เป็นไรใส่ได้ มือจับกระทะไว้มือนึงเอาจานวางนั้น ละอย่างนั้นละ เอาไข่ดาวไหมครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาวเหรอไข่ดาวต้องล้างกระทะก่อน ยกกระทะไปใกล้ๆก็ได้ถ้าจะเอียงเทอ่ะ เดี๋ยวมันก็หกนะ โอเค ยกมาโชว์หน่อยสิ เมนูอะไรครับเนี่ย
กับเมนู กะเพราเยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับผม